ชื่นมื่นอีกคู่ บุหรี่ ลูกชายโหน่ง เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวแล้ว ขอแสดงความยินดีกับบุหรี่ศิวนาถลูกชายของนักแสดงตลกแนวหน้าเมืองไทย โหน่งชะชะช่า ที่ก่อนหน้านี้โหน่งได้โพสต์ภาพบุหรี่กับแฟนสาว ซึ่งทั้งคู่อยู่ในชุดสีขาวราวพรีเวดดิ้ง พร้อมกับท่าโพสสุดหวาน พร้อมกับระบุแคปชั่น หัวใจสีแดง2ดวงล่าสุดวันนี้วันที่ 21 ธันวาคม เป็นฤกษ์ยามงามดีของบุหรี่ควงแฟนสาวเข้าวิวาห์โดยทางด้านโหน่งได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานแต่งเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข สักขีพยานแน่นงาน พร้อมทั้งระบุความในใจถึงลูกชายว่า ไปสร้างครอบครัวกันนะลูกทั้งสอง ขอให้มีความสุข สุขวันนี้ วันพรุ่งนี้ สุขทุกวินาที สุขตลอดปี สุขตลอดไป สุขตลอดชาติ สุขภาพแข็งแรง รวยๆ เฮงๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของลูกทั้งสองคน รักนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ